สวัสดีครับตอนนี้ตามรีวิวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเสาร์ที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาก็โลกยูโรคุณสถานทวีสินและคุณหน้าหลังก็คือเบนดิตนะครับ มีโลโก้ดาราดีดีซึ่งคอใช้ตั้งแต่ประมาณปีหกสองถึงปีหกสาม ช่องวันนิวส์ชอใช้ตั้งแต่ ตอนปีหกห้าจนถึงปัจจุบันจะมีมวยมวยศึกเจ้ามวยไทย มีมิตรกันไทย ไม่มีนะครับ ข้างหลังหนอช้างแล้วก็ข้างหลังเอเชียนเจ็ดแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น เหมือนจับแผ่นตกไอ วีวิวเมื่อกี้นะครับ สงครามส่งรถนะครับ และตกแล้วก็และละครเรื่องไวล่าหาฝัน ซึ่งแผ่นจะตกหน้าเมื่อกี้เป็นแผ่นที่ห้านะครับ แผ่นที่สองอะ แผ่นที่สองเมื่อกี้นะครับ แล้วก็แผ่นที่สาม <laughs> หายนะครับแผ่นที่สี่เมื่อกี้ หลังจะเป็นพี่อั้น พัชราภาไปออกรายการ ล่างหลังจะเป็นพี่พี่จอนพี่เทรน ชิปปี้ ไป ละครเรื่องนี้วันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงวันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าถึงสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับจบที่ยี่สิบเอ็ดตอน ข้างหลังไอ้อันแล้วก็ จะมีรายการ ก็คือเปาวลีดาวบน แล้วก็จะมีรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ ศึกเจ้ามวยไทย เปิดตัวรายการคดีเด็ดซีเคทราว และระเบิดตัวละครรู้ใจเทคนใจที่สุดและและรายการเปิดจ้อจ้อข่าว เปิดจ้อจ้อข่าวเช้า และขับไฟเดย์เดซีรีส์ ใต้ล่าและละครตอนจบเรื่องวันเสาร์ที่แปดมิถุนายนละครเรื่องก็คือล้วนเสลับนะครับ และวันเสาร์ที่แปดตอนจบก็คือเสาร์ที่แปดมิถุนายนนั่นก็คือละครเรื่องเล่ล้วงเล่ร้ายนะครับตาตี้และละครเรื่องนางลูกทุ่งข้างหลังจะเป็นพี่ป้อง นะครับข้างหลังจะเป็นพี่มุกกกนะครับ ก็จะมีดานีวันนี้สวัสดีครับ